แก้วตกอยู่ในอันตราย อารัมภาหายตัวไปพร้อมแผนชั่ว ใครจะช่วยแก้วได้ทัน วิวมีคำตอบ กรี๊ดทุกคนคะ หยุดดูซีรีส์ที่ดูอยู่ก่อน เพราะวิวจะมาสปอยแบบละเอียดถึงใจกับตามหารักที่เธอลืมตอนที่ 23-24 ที่บอกเลยว่าโคตรพีค นี่มันแทบจะระเบิดจอ นี่คือบทสรุปความชั่วร้าย หรือแค่จุดเริ่มต้นของหายนะคะ ใครที่ดูอยู่แล้วอยากเมาส์มาคอมเมนต์ด่วน วิวอยากรู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนวิวไหม เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่ปรับหลัก ชานนท์ที่เคยถูกบงการจากอารัมภามาโดยตลอด แต่วันนี้เขาได้ตาสว่างแล้ว และได้มีหลักฐานทุกอย่างที่อารัมภาเป็นผู้บงการเรื่องราวทั้งหมดมาโดยตลอด ชานนท์เดินเข้าไปเผชิญหน้ากับอารัมภาด้วยความมุ่งมั่น หวังให้เธอชดใช้ความผิดในที่สุด แต่คุณคิดว่าคนอย่างอารัมภาจะยอมง่ายๆเหรอคะ วิวกรี๊ดมากตอนที่ฉากประจันหน้ามันเริ่มขึ้น มันคือการปะทะของความจริงกับความชั่วร้ายแบบสุดขั้ว ชานนท์ยืนกรานว่าเธอต้องยอมมอบตัว แต่ยายตัวร้ายของเราไม่เคยสำนึกเลยสักนิด เธอปฏิเสธความผิด เธอพยายามเอาตัวรอด และทันทีที่โอกาสมาถึง อารัมภาก็ใช้พลังทั้งหมด แย่ง แย่ง แย่งหลักฐานชิ้นสำคัญนั้นไปจากมือชานนท์เพื่อทำลายทิ้งให้สิ้นซาก มันเป็นการต่อสู้ที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งแรงกายและแรงใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของเงื่อนงำที่ชี้ความได้เปรียบของพระเอกค่ะทำไมชานนท์ถึงดูได้เปรียบ เพราะเขาไม่ได้แค่ถือหลักฐาน แต่มันคือตรรกะแห่งความจริงที่ค้ำคออารัมภาอยู่ ถึงแม้เธอจะพยายามทำลาย แต่ความผิดที่เธอทำมามันสลักลึกเกินกว่าจะลบทิ้งได้ง่าย ๆ ชานนท์รู้ดีว่าถ้าเขาพลาดไปแม้แต่วินาทีเดียว หลักฐานจะถูกทำลาย และเธอจะลอยนวลอีกครั้ง การกระทำของชานนท์ที่พยายามยื้อ ยื้อ ยื้อหลักฐานไว้ แสดงให้เห็นถึงพลังความมุ่งมั่นที่จะนำความยุติธรรมกลับมา แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ สถานการณ์ไม่ได้จบแค่ตรงนั้น จุดพีคที่ 2กำลังจะมาจำได้ไหมคะว่าอารัมภาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตรงนี้แหละที่วิวรู้สึกว่ามันมีเงื่อนงำใหญ่ซ่อนอยู่ ฮีรันเริ่มใจคอไม่ดีแล้วค่ะ พาคินกับขวัญเนตรก็ได้ข่าวการหายตัวไปของเธอเช่นกัน แต่แทนที่จะโล่งใจวิวกลับยิ่งกังวล ฮีรันก็รู้สึกกังวลหนักเหมือนวิวเลย เพราะเขากลัวว่าการหายตัวไปครั้งนี้ของอารัมภาจะมีจุดประสงค์ร้าย คุณคิดว่าเธอหนีไปเพื่อวางแผนอะไรที่เลวร้ายกว่าเดิมไหมคะ วิวเข้าใจความรู้สึกฮีรันเลยนะ ถ้าคนที่เรารักกำลังจะตกอยู่ในอันตรายเพราะเล่ห์เหลี่ยมของคนที่หายตัวไป คุณจะทำยังไง ฮีรันกลัวเหลือเกินว่าคนที่เสี่ยงที่สุดตอนนี้คือแก้ว การที่อารัมภาหายไม่ได้หมายความว่าเธอแพ้ค่ะ นี่คือการพลิกเกม มันคือความได้เปรียบที่ทำให้ตัวร้ายอย่างเธอสามารถวางแผนที่ชั่วร้ายกว่าเดิมได้โดยไม่มีใครคาดคิด นี่คือความเสียเปรียบของตัวร้ายที่กำลังจะกลายเป็นความได้เปรียบอันตรายจำเล่ห์เหลี่ยมเก่าๆของอารัมภาได้ไหมคะ อย่าลืมว่าเธอยังมีปมตัวละครที่ยังไม่ถูกเปิดอีกเยอะ ตอนนี้ตัวละครอื่นๆ ที่ร่วมมือกับเธอก็อาจจะกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้เงามืด ใครคือคนต่อไปที่เธอจะใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเข้าถึงแก้ว เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะนำไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึง หลักฐานจะถูกทำลายไหม แก้วจะปลอดภัยหรือไม่ วิวจะไม่เฉลยทั้งหมดตอนนี้ค่ะ บอกได้คำเดียวว่า ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ถ้าคุณไม่อยากพลาดความพีคนี้ แล้วอยากรู้ว่าชานนท์จะปกป้องหลักฐาน และฮีรันจะปกป้องแก้วได้ทันเวลาไหม มาติดตามพร้อมกันในละครตามหารักที่เธอลืม ออกอากาศสดวันอังคารที่ 23 และวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31